สวัสดีค่ะนี่พี่เพนพีลย่าค่ะ คือหลายๆคนอยากให้ผู้ชายหลายๆคนเข้าใจนะคะ พี่เพนพีลย่าไม่มีการลงประกาศขายตัวในเว็บไซต์หาคู่หรือว่าแชททางออนไลน์นะคะ คือปกติแล้วเราเป็นคนไม่ได้ขายตัวนะแต่เราขายตัวให้กับสามีของเราอะค่ะนะคะ เขาไม่ได้ให้เป็นรูปแบบของเงินสด เขาไม่ได้ให้เป็นรูปแบบของเงินในบัญชี แต่เขาให้เป็นส่วนลดในการซื้อของไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee Lowe's Big C Robinson Central หรือถือที่ฟิวร้านค้าบางร้านที่ฟิวเจอร์เขาจะให้เป็นส่วนลดนะคะส่วนต่างในการที่เราจะได้ของมาราคาถูกแล้วพี่เขาก็จะจ่ายให้อันนี้หนึ่ง อย่างพี่เพนนี่ก็จะชอบสั่งเพชรใน Lazada ค่ะ ส่วนมากก็จะได้แหวนเพชรแท้ค่ะ น้อยครั้งที่จะได้เพชรปลอม บางทีก็ยังสั่งทองคำเลยอะค่ะ แต่ไม่เคยใส่นะคะ ปกติแล้วถ้าจริงๆเขาจะใส่จริงๆก็จะเป็นทองปลอมค่ะ บางครั้งก็ได้ทองคำแท้มาส่วน บางครั้งก็ได้ทองปลอมมาค่ะ ก็จะเก็บไว้ที่หลายๆคนเอาพี่เพนเอาทองคำออกมาดูเป็นทองคำที่พี่เพนสั่งมาจาก Lazada มั่งของมิทีนมั่งค่ะ เป็นทองที่สามีพี่เพนถือให้ค่ะ หลายๆคนอยากพี่เพนอยากทำความเข้าใจกันว่าพี่เพน36 ปีแล้วทำไมมีสภาพเหมือนเด็ก 13-14 เนื่องจากคุณเจอรี่เต้าหมิงซื่อชอบเด็ก 13-14 เขาคุยกับพี่เพนตั้งแต่ พี่เพนมีอายุได้ 19 ปีแล้วค่ะ ว่าถ้าเพนไม่ลดน้ำหนัก ถ้าเพนไม่สวยเหมือนวง Girls' Generation สมัยเมื่อ 15-18 ปีที่แล้ววง Girls' Generation ดังมากค่ะ ช่วงปี 2001-2002 ค่ะ ถ้าเพนไม่สวยวง Girls' Generation พี่จะตีเพนพี่จะตีก้นเพนก่อนแล้วพี่จะเอาสากกระเบือตีหัวเพน พี่เพนก็ ใช้ความรู้ที่ตัวเองได้ประสบการณ์เรียนแพทย์มาจากศตวรรษที่ 23 ดูแลตัวเองโดยที่ไม่พึ่งคลินิกเสริมความงาม ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ไม่ปกติแล้วพี่เพนเป็นคนไม่กินเหล้าไม่ดื่มบุหรี่ไม่ดูดบุหรี่ไม่ดื่มเบียร์ไม่ดื่มไวน์ด้วยค่ะ นะคะ อยากทำความเข้าใจกันว่าพี่เพนไม่ได้ขายตัวนะคะ ถ้าพี่เพนมีประกาศลงว่าขายตัวหรือเข้าไปคุยกับผู้ชายบอกว่าเสนอเงินแล้วนอนกับพี่เพนอันเนี้ยแก๊งมิจฉาชีพหรือผู้หญิงหลอกมาเป็นพี่เพนในการคุยด้วยแล้วอะค่ะ คือพี่เพนเล่นคุยกับผู้ชายจริงแต่ไม่เคยบอกว่าเป็นพีลย่าเลย ไม่เคยบอกว่าเป็นพีลยาเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เสนอเงินว่าจะ ให้ผู้ชายซื้อบริการเท่าไหร่กี่พันหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านไม่เคยเสนอตัวเลยค่ะ ก็อยากให้รู้ว่าเป็นแก๊งมิจฉาชีพหรือคนปลอมผู้หญิง อยากได้เงินจากคุณมาหลอกลวงคุณนะคะแล้วพี่เพมไม่ได้เปิดรับบัญชีแบบ ขอทานอะไม่ได้เปิดและเรียกรับบริจาคเงินด้วยอะค่ะ อยากทำความเข้าใจก่อนตรงนี้คือพ่อฟงไม่ให้ใครโอนเงินเข้าบัญชีพี่เพนเลยนอกจาก บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตหรือไม่ก็ ที่พี่เพนทำธุรกรรมเอาไว้ต่างๆเกี่ยวกับทางธนาคารค่ะ คือพี่เพนก็ไม่ได้รวยอะไรนะคะตอนนี้เงินเก็บก็ไม่มีมีรูปแบบของทองคำอะค่ะคือพี่อลิซาบอกว่าให้พี่เพนเก็บเป็นรูปแบบของทองคำไว้สามีพี่เพนจะเข้าบ้านวันไหนยังไม่รู้เลยแต่คงรู้ว่าเร็วๆในไม่ช้าเนี้ยพี่เขาอาจจะเข้าบ้านมาอยู่ด้วยกันแบบรู้ตัวค่ะ แล้วเว็บคาสิโนที่พี่เพนเล่นอย่างเว็บคาวอ่ะ เพนก็ไม่ได้เล่นทุกวันนะคะไม่ได้ได้เงินทุกวันนะคะบางวันก็เล่นเสีย 400-500 บางวันก็เล่นเสียเป็นพันอย่างเงี้ย นานๆจะเล่นทีค่ะแต่เราไม่ได้เล่นทุกวัน ไม่แน่เพราะว่าพี่เพนเล่นลงทุน400 บาทแล้วได้ 3,000 4,000 แล้วจะไม่เล่นต่อนะคะก็เล่นแต่ถ้าเสียจริงๆเสียติดต่อกันก็จะไม่ได้เล่นบ่อยอะค่ะ คืออยากให้ความเข้าใจงี้ว่าทำงานรวยนะคะทำงานรวยดีกว่าไปแทงหวยเล่นซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ เล่นคาสิโนค่ะโอกาสที่มันจะถูกรางวัลนะมันมีน้อยค่ะอยากให้ทุกคนหันมาทำงานอย่างพี่เพนทำงานดินน้องดาก็เป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งอะค่ะที่ลดน้ำหนักได้วันละ1 โล 2 โลค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนชอบออกกำลังกายแล้วด้วยที่ทำดินได้มาถึงปีที่10เพราะว่าเป็นคนชอบออกกำลังกายชอบมีรูปร่างตัวเล็กเหมือนวง Girls' Generation เหมือนวงแบ็คพิงตามที่เจอรี่เขาวางคอนเซปต์เอาไว้เกี่ยวกับตัวพี่เพนนะคะ คือเจอรี่วันนี้พี่เพนก็โดนเจอรี่ต่อยปากมาค่ะแต่พี่เพนไม่เห็นนะว่าเจอรี่ต่อยตอนไหนอะ เนื่องจากไปโพสข้อความเพราะว่าชาติหน้าไม่ได้เกิดมาเป็นผัวเมียกันบอกไม่อยากเป็นเมียพี่ลีอะไรเงี้ยก็โดนต่อยปากแบบเหมือนกันนะคะ คือพ่อฟงเนี่ยไม่ยอมให้พี่เพนไปอยู่กับพี่อลิซาไงแกก็ไม่ยอมจะเอาลูกสาวคนนี้ดึงลูกสาวคนนี้อยู่กับแกให้นานเท่าจะนานที่สุดเท่าที่แกยังมีลมหายใจอยู่เพนก็ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตอะค่ะ ก็อยากตายนะแต่มันยังไม่ถึงเวลา ถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้เองอะนะคะ บอกไม่ได้ อย่างพี่เพนเป็นคนนอกจากออกกำลังกายก็ทำงานกอกดินก็ดีแล้วค่ะโรงงานก็อยู่แถวแถวบ้านบ้านพี่เพนก็อยู่คลอง12พัฒนาเพนอยู่ซอยคลอง12พัฒนาจังหวัดปทุมธานีประเทศไทยอะค่ะ เอาวันนี้พี่เพนพูดเท่านี้นะคะ อยากให้หลายๆคนรู้ว่า ถ้าพี่เพนน่ะจะไม่ได้ประกาศขายตัวลงในเว็บไซต์หาคู่ เพราะว่าเจอรี่บอกว่าถ้าพี่เพนไปขายตัวหรือนอนกับผู้ชายคนอื่น หรือมีคนอื่นเจอรี่จะเอาสากกระเบือไม้ตีหัวอย่างเดียวค่ะ หรือเจอรี่จะทำร้ายร่างกายอย่างเดียวค่ะ เต้าหมิงซื่อแหละ นะคะ เป็นสามีที่น่ากลัวที่สุดของพี่เพนแล้วก็เขาโหดมากเลยอะ เขาขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายเราอย่างงู้นอย่างนี้ โดยที่เราไม่สามารถไปแจ้งความเอาผิดเขาได้ ต่อให้เราไปแจ้งความจริงเราก็ไม่ได้มีหลักฐานว่าเจอรี่เป็นคนทำ ลีมินโฮนี่ก็โหด เขาก็ตีเหมือนกันนั่นแหละแค่ว่าจะไม่ตี ถามว่าพี่จุนกิตีไหม ถ้าดื้อเขาก็ตี ซองจุนกิอะถ้าดื้อเขาก็ตี ใช่ว่าจะไม่ตี เพนอาบน้ำวันละ 4-5 รอบอะกลัวเป็นโรคมะเร็ง เนื่องจากมีสามีหลายคนอะเพนต้องขยันอาบน้ำวันละ 4-5 รอบจริงๆ และยิ่งทำงานกอกดินเนี่ย มันจึงเป็นนิสัยชอบอาบน้ำวันละ 4-5 ครั้งหลายๆวันเนี่ยค่ะ อาบทุกวันอะวันละ 4-5 รอบ หน้าหนาวก็จะ4 รอบอะไรประมาณเนี้ยเป็นคนชอบอาบน้ำค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ